สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะลองเข้ามาสตรีมสดดู ลองเข้ามาอีกเทื่อหนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าคือบ่เห็นมีหยัง โอ้ <laughs> สวัสดีค่ะ คนแรกบ่าวหินอ่าง ขอบคุณค่ะ <laughs> เออ ดีใจเด้ มีตั้งผู้หนึ่งแล้วค่ะ ไปไสหมดเนาะเนาะ สวัสดีค่ะ บ่าวหินอ่าง สวัสดีนะคะ ลองเบิ่งค่ะ เห็นเพิ่นเฮ็ดกะบ่ได้มีโอกาสเฮ็ดจักเทื่อ ก็เลยลอง ได้อยู่ดอกเนาะ คือบ่ไป Enter บ่ คือบ่ได้เนาะ โอ้ วางผิดที่บ่ โอ้ แม่นอีหลีค่ะ วางผิดที่ <laughs> วางลิงก์ผิดที่ โอ้ สวัสดีครับ คนแรกเลย บ่าวหินอ่างเนาะค่ะเนาะ เขาติดตามแล้วนะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งอ้วนซ่าพาเข้าครัวเนาะ เป็นอยากไร้ๆ สาระอยู่ดอก แต่ว่าก็มีคนเบิ่งให้อยู่ <laughs> แต่ว่าก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ก็เดี๋ยวสิกลับไป เข้าไปให้กำลังใจทุกคนคือกันเนาะ แต่ว่าใจเย็นๆ จักหน่อยเด้อค่ะ เพราะว่าช้าแต่ชัวร์หั้นนะ สู้ๆ ค่ะ บ่าวหินอ่าง อยู่ผู้เดียวอยู่ <laughs> คุยกันอยู่สองคน บ่มีไผเข้ามาเลย <laughs> เพิ่นหายไปใดเบิดเนาะ เห็นเพิ่นสตรีมนั่น โอ้ย พี่น้องหลายๆ ค่ะ ตึ้งดึง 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 แหม <laughs> อันนี้ลองเบิ่งค่ะ เป็นจั่งใดบุ สู้ๆ คือกันเด้อค่ะ บ่าวหินอ่าง Channel เนาะ <laughs> มีลาวอยู่ผู้เดียว เออ เออ เอา มีผู้เดียวก็ตามค่ะ แต่ว่ากำลังใจเต็มเปี่ยมเนาะ ได้คือเก่าค่ะ เป็นจั่งใดล่ะบัดนี้ <coughs> อันนี้ลองเบิ่งก่อนค่ะ อ้าว อันนี้เฮ็ดจั่งใดล่ะ สิยุบลงจั่งใดเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย กดไปมั่วแล้วเด้อบัดนี้ เอ้า ไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วค่ะบัดนี้ บ่เคยเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ เราก็ลองเบิ่งนี่ล่ะ <coughs> เริ่มมืดแล้วเด้ค่ะ หรือว่าบ่ทันมาแต่เฮ็ดงานกันบ่เนาะ <coughs> ยุบลงบ่เป็นค่ะ <coughs> อื้อหือ เฮ็ดจั่งใดล่ะคะบัดนี้ คือบ่มีคนเข้ามาเนาะ ปิดเปิดการประทับ แม่น อันนี้ทดลองเนาะเนาะ <coughs> ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิป แล้วก็กดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ สิได้บ่พลาดคลิปต่อไป เห็นว่าก็บ่ได้ว่าท้อเด้ค่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เลย มันก็ดีอีกแบบหนึ่ง เป็นประสบการณ์แบบหนึ่ง มิดคักอีหลีแหละ <laughs> เป็นหมู่กันสองคนเนาะ บ่าวหินอ่าง Channel เนาะค่ะเนาะ <laughs> กดไลค์กดเลิฟเลย บ่าวหินอ่าง <laughs> สู้ๆ คือกันเด้อค่ะเด้อ จับมือกันไป จั่งใดเนาะ มิด <laughs> เล่นอยู่ผู้เดียว มีเพลงฟังพร้อม สุดยอด มิดจีวี เออ บ่มีหมู่เลยเนาะ เป็นอิหยังเนาะ คือเครียดแท้เนาะ ผู้หนึ่ง <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ 9 นาทีผ่านไป มีหมู่ผู้เดียว มากินมันเหลืองนำกัน เอาจักหน่อยสิฮ้องเพลงให้ฟัง บ่มีคนอยากฟังบ่เนาะ หัวก็ฟูๆ ซะ สตรีมมิ่งแบบสด ไปที่ยูทูบ ถ่ายทอดสด ยืนยัน ออก ฮะ เข้ามา จะไม่รู้ว่าได้วุฒิ มันเป็นใบที่อันค้างอยู่หรือเปล่า เอาออกลูก ของใครอ่ะ ไม่ ของคนไหน อ๋อ เออ มันเข้ามาแก้ ออกไปแล้ว บ่มีหมู่คุย สตรีมได้อยู่ แต่ว่าบ่มีหมู่ <laughs> ไปได้เบิดเนาะ ผู้ใดเข้ามา เดี๋ยวมื้อหลังสิร้องเพลงให้ฟัง เดี๋ยวนะ บ่มีคนคุยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเฮ็ดงานก่อน บ่มีหมู่คุย เป็นตาเหลือโตน มีบ่าวหินอ่างเข้ามาผู้เดียว ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ บ่าวหินอ่าง ดูแลกันต่อไปเด้อเฮา <laughs> บ๊ายบายนะคะ ฮะ ร้องเพลงหยัง ไปก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ